บอสอีกหนึ่งคนนะครับที่หลายคนเนี่ยมีการพูดถึงเลยนะแล้วก็ถูกพูดถึงที่รายการโหนกระแสด้วยว่าให้แบกเครื่องเอ็กซเรย์จะได้มีคนรู้ว่าเป็นหมอ <laughs> นั่นก็คือบอสหมอเอกเนอะณขณะนี้เนี่ยทางที่ปรึกษาของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาไปแจ้งความแล้วไปแจ้งความเอาผิดแล้วคือประเด็นเนี่ยมีหลักๆด้วยกันนะครับนั่นก็คือเรื่องแรก คือหมอเอกเนี่ย มีใบประกอบวิชาชีพเทคนิคการแพทย์นะแต่ใบเนี่ย หมดอายุไปแล้ว ใบหมดอายุไปแล้วซึ่งก็ต้องไปตรวจสอบว่ามีการไปต่ออีกครั้งหนึ่งหรือไม่อันนี้เรื่องแรกเรื่องที่2นั่นก็คือว่าอย่างที่บอกครับว่าเทคนิคการแพทย์เนี่ยไม่สามารถที่จะไปตรวจหรือว่าไปให้การรักษากับคนไข้ได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องไปดูว่าผิดนะครับเกี่ยวข้องกับพรบวิชาชีพเวชกรรมปี 2525 ฐานประกอบวิชาชีพเวชกรรมโดยไม่มีใบโดยไม่ได้รับการอนุญาตด้วยหรือเปล่าแล้วก็จะมีการ